การเปลี่ยนแปลงทำให้เกิดโอกาสใหม่ ความสำเร็จอยู่หลังการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนตัวเองก่อนเสมออย่าคิดเปลี่ยนคนอื่น เปลี่ยนตัวเองคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จ จงสนุกและมีความสุขกับการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนนิสัยให้ถูกต้องก่อนเปลี่ยนเส้นทาง ดั่งคติธรรมของพระนพดลสิริวหิโสที่ว่า ว่ายน้ำไม่เป็น เปลี่ยนสระก็ช่วยไม่ได้ รักใครไม่เป็น เปลี่ยนแฟนกี่คนก็ดูแลได้ไม่ดี เรียนไม่เก่ง เปลี่ยนครูกี่คนก็โง่อยู่ดี ทำงานไม่เป็น เปลี่ยนงานกี่ที่ก็เหมือนเดิม